3 เทคนิคลับล้างสมองที่นักจิตวิทยาไม่กล้าบอกคุณ อันนี้เป็นข้อมูลที่โคตรเจ๋งที่เราได้มาจากนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะคะที่เขามาแชร์เอาไว้นะ วันนี้จะเอามาให้กับพวกคุณนะคะ เป็นเทคนิคที่เขาใช้ในทางการทหารนะในสมัยก่อนนะคะ หรือว่าใช้ในพวกทหารลับตำรวจลับพวก CIA อะไรเงี้ยนะคะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นการล้างสมองหรือว่าเป็นการสั่งสมองในทาง dark อะในทางที่ไม่ได้สร้างสรรค์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอเราฟังคลิปนี้จบเราจะสามารถเอาเทคนิคพวกนี้มาใช้เอามาพลิกกลับใช้ในการที่จะพัฒนาชีวิตอะโอเคไหมเราจะมาใช้ในทางสร้างสรรค์นะคะ เทคนิคข้อแรกคือการ isolation isolation คือการแยกตัวคือในสมัยก่อนเนาะเวลาที่เขาจับทหารเป็นเชลยได้อะแล้วเขาต้องการที่จะล้างสมองทหารพวกนี้อย่างสมัยก่อนก็คือตอนนั้นเป็นทหารอเมริกันกับเกาหลีเหนือนะคะ สมมติอเมริกันถูกจับเนาะเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็จะแยกขังเดี่ยวอะนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมต่อให้มีความแบบเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหน แต่ว่าถ้าเกิดถูกสั่นคลอนด้วยความคิดด้วยคำพูดด้วยความเชื่ออื่นๆที่มันย้อนแย้งกับความเชื่อเดิมของเราอะ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเบี่ยงเบนโอนเอ็นไปถูกต้องปะนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือเขาแยกขังเดี่ยวไม่ให้อยู่รวมกลุ่มกัน เพราะว่าถ้าอยู่รวมกลุ่มคือมันก็จะมีความคิดมีอะไรที่แบบเห็นพ้องต้องกันคล้อยตามกัน แล้วก็จะมีพลังมากขึ้นกว่าการอยู่คนเดียวคิดคนเดียวนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะเอามาใช้นะ คุณจะต้องแยกตัวเองออกมา อาจจะไม่ถึงขั้นแบบแยกบ้าน หรือคุณจะแยกบ้านก็ได้นะจริงๆ ถ้าเกิดสามารถทำได้แยกตัวเองออกมาจากข้อมูลเดิมๆ สิ่งแวดล้อมเดิมๆ ตัดข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อมูลที่เราไม่ต้องการอะออกไปจากชีวิตแล้วรับเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือการ confession confess ก็คือสารภาพ บังคับให้สารภาพอะที่ใช้ในทางการทหารตอนนั้นนะคะ บังคับให้ทหารอเมริกันเนี่ยเขียนข้อความสารภาพเหมือนเขียนข้อมูลใหม่ ความเชื่อใหม่ที่ทหารฝั่งเกาหลีเหนือต้องการให้อเมริกันเชื่อนะคะ โดยการบังคับให้เขียนคุณคิดดูสิ ขนาดบังคับให้เขียนเนี่ยมันยังสามารถส่งผลต่อชีวิตทหารอเมริกันได้แบบเยอะมากทหารอเมริกันพอถูกปล่อยกลับประเทศไปอ่ะหลายๆคนคือแบบล้มเลิกเลิกเป็นทหารไปเลย หรือว่าแบบเริ่มมีความสับสนว่าเอ๊ะตกลงที่ฉันเชื่อมั่นสิ่งที่ฉันเชื่อมั่นมาตลอดว่าอเมริกันดีหรือว่าอะไรเสรีนิยมมันดีนี่คือแบบมันใช่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะสั่นคลอนความเชื่อของคนเราได้มากขนาดนั้นนะคะ บังคับให้เขียนสิ่งที่ตรงข้ามกับความเชื่อเดิมของตัวเองแต่เวลาที่เราจะเอามาใช้นะก็คือเราไม่ได้โดนบังคับ เราเขียนด้วยความเต็มใจ เราเขียนด้วยความ happy เราเขียนด้วยความแบบมีความสุขที่จะเขียนอ่ะคุณคิดดูสิว่ามันจะให้ผล ที่ดีมากกว่าการถูกบังคับให้เขียนมากเท่าไหร่นะคือจริงๆความเชื่อของคนเรามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ เพียงแต่เราเอาจริงป่ะเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะคะ เขียนความเชื่อใหม่ อันนี้คือถูกบังคับให้เขียนทุกวันนะเขียนความเชื่อใหม่ที่ทหารฝั่งตรงข้ามต้องการให้เชื่อนะคะ และสุดท้ายก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อของทหารอเมริกันได้เลยนะคะ เราก็เหมือนกันเราสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อเดิมของตัวเองได้ด้วยการเขียนสิ่งใหม่ที่เราต้องการซ้ำๆย้ำๆทุกวัน โอเค ข้อที่ 3 คือการใช้คลิปเสียง อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความ powerful ของมันนะว่ามันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้มากขนาดไหนนะคะ ในกรณีของทหารอเมริกันก็คือเขาถูก เหมือนเปิดคลิป ผู้นำของฝั่งคอมมิวนิสต์อะให้ฟังทุกวันกลางวันกลางคืนก็คือเหมือนเปิดกรอกหูไปเลยอะยุคก่อนพ่อแม่เราอะไรเงี้ยก็จะเปิดแบบข่าวเปิดทีวีอะไรเป็น background เวลาที่เราจะเอามาใช้กับชีวิตจริงของเราก็คือเนี่ยแบบนี้เลยเปิดคลิปเสียงที่เราต้องการคลิปที่มันพัฒนาชีวิตเราคลิปความรู้เปิดวนๆซ้ำๆไปเลยคือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกแต่ว่า คุณหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณเปิดวนซ้ำๆให้กับตัวเองฟังทุกวันน่ะมันถูก ซึมซับโดยจิตใต้สำนึกแบบไม่รู้ตัวเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของคุณแล้วสุดท้ายมันก็ไปฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรก็ตามที่ถูกส่งลงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณนะก็คือจะแสดงผลออกมาเป็นชีวิตจริงของคุณไม่ช้าก็เร็วโอเคไหมเพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะไป ฟังอะไรที่มัน ไม่ได้ประโยชน์ข่าวสารที่แบบฟังแล้วหดหู่อ่ะคุณก็เปลี่ยนมาเป็นฟังคลิปความรู้คลิปภาษาอังกฤษจูนสมองที่จะทำให้ฉลาดขึ้นเอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเองแล้วถ้าเปลี่ยนชีวิต ได้ยังไงแล้วอย่าลืมเอามาเล่าให้ครูอ้อยฟังด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครูอ้อยค่ะ phesatnokkala เภสัชกรสอนสัจธรรมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย